สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจ๊ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปีนะคะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูในช่องของเอ๋เป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดที่กระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็ใช้ดูได้ทั้งลัคนากันกับชาวราศีกันนะคะ ก็เอ๋มองว่าไพ่สะท้อนเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างภาษา รักทางไกล รักต่างชาติ ธุรกิจ ที่จะได้เงินจากการทำธุรกิจพวกส่งออกนำเข้าอะ ไพ่มันสะท้อนเกี่ยวกับงานที่จะต้อง ติดต่อปฏิสัมพันธ์ กับคนต่างชาติหมดเลยอ่ะ เพราะว่าไพ่ต่างชาติขึ้นค่อนข้างเยอะ จะเกี่ยวกับต่างประเทศ เป็นพวกเกาะเกาะหรืออาจจะเกาะฟิลิปปินส์เกาะอินโดนีเซีย เกาะอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เกาะญี่ปุ่น เกาะเกาะญี่ปุ่น เกาะอังกฤษ เกาะฟิลิปปินส์ เกาะอินโดนีเซีย จะมีการติดต่องานทางไกล สำหรับ คนที่มีแฟนเป็นคนต่างชาติ สำหรับท่านที่มีแฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ก็อาจจะได้ โยกย้ายที่อยู่ มีการย้ายที่อยู่ได้ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ท่าน ไม่ค่อยจะโรแมนติก โรแมนติกสักเท่าไหร่ ท่านก็ วุ่นวายแต่เรื่องทำมาหากินน่ะ วุ่นวายแต่เรื่อง หาเงินเนี่ยแหละ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็วุ่นวายใจแต่กับเรื่อง ทำงานหาเงิน ทำการค้า ทำธุรกิจ มีเรื่องวุ่นวายเข้ามา เยอะแยะมากมาย ธุรกิจที่คุณกำลังดำเนินอยู่เนี่ย มัน เป็นอะไรที่ ตอนแรกๆอ่ะคุณไม่คิดว่าปัญหามันจะเยอะ ตอนแรกอ่ะคุณไม่คิดว่าปัญหามันมันจะมากมาย ตอนแรกคุณคิดว่าเออปัญหามันคงไม่เยอะปัญหามันคงไม่ได้มากมายอะไร แต่ตอนนี้คุณได้ เรียนรู้แล้วว่า เงินเนี่ยหายากมากกว่าจะได้ เงินสักบาทเนี่ยเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น คุณจะสนใจในเรื่องการทำงานน่ะเป็นหลักนะ แต่ถ้าถามถึงเรื่อง ความรักเนี่ยมันจะเป็นความรักต่างวัยหรืออาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา สาวโสดสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย จะได้ มีโอกาสท่านอาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติได้นะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ แล้วก็เป็นคนที่หน้าที่การงานดีการศึกษาดี เพศตรงข้ามเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคน มีเสน่ห์ในตัวมากนะเนี่ยนางเงือกนี่ก็เงือกเงือก เนี่ยเจ้าหญิงเงือกน้อยแล้วก็เนี่ย ต่างชาติต่างภาษาต่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับเงือก เป็นรักต่างชาติต่างภาษาเนี่ย เป็นอารมณ์แบบประมาณว่ามันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันกดดันอะคือช่วงที่ผ่านมาคุณมีความรู้สึกว่าคุณกดดัน ช่วงที่ผ่านมาคุณอะมีความรู้สึกว่าคุณอะกดดันทำไมไม่มีใครเข้าใจ ทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจคุณเลย คุณรู้สึกกดดันไม่มีใครเข้าใจคุณเลย ในด้านความรักเนี่ยคนโสดเนี่ยมีสิทธิ์ได้แฟนต่างชาติ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟนต่างชาติหรือถ้าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าเนี่ยก็จะได้เงินก้อนโตเป็นกอบเป็นกำในเดือนกันยายนน่ะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัล อาจจะเป็นเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติหรือถ้วยรางวัลหรือรางวัลอะไรก็ได้อาจจะรางวัลนาคราชรางวัลพระพิฆเนศ จะมีคนมาตกหลุมรักท่าน ในเดือนกันยายนเนี่ยท่านจะได้เดินทางไกลนะในบางท่านเนี่ยจะได้ไปต่างประเทศ จะมีรักต่างชาติต่างภาษา อาจจะต่างวัยกันด้วยคนคนนั้นอาจจะเป็นฝรั่งอายุรุ่นพ่อหรืออาจจะเป็นพม่าอายุรุ่นลูกก็ได้ คุณจะได้ ไปโรงพยาบาลนะ ตัวคุณอะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เป็นโรคเหมือนจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะ อาจจะเป็นโรค อ่า โรคเครียดลงกระเพาะ โรค กรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารเนี่ยได้ ท่านต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ ในเดือนกันยายนคุณมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะ ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้ไปเรียนต่อเมืองนอก สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยโอกาสที่จะสอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อต่างประเทศมีสูง สำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีโอกาสสอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อเมืองนอก คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะ คุณมีคู่แข่ง ในสายงาน คุณมีคู่แข่งในสายงานสองคน คนหนึ่งอายุมากกว่า คนหนึ่งอายุน้อยกว่า เหมือนคุณน่ะต้อง ต้องตั้งรับมือสองด้านเลยอะ คุณมีคู่แข่งในสายงาน หรือคุณอาจจะมี ปัญหากับเจ้านายผู้หญิงก็ได้ เหมือนคุณน่ะอาจจะมีปัญหากับเจ้านายผู้หญิงที่ว่าคุณน่ะ ไม่ ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมีแต่มันก็มีไปแล้วอะให้ทำยังไง ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณน่ะอาจจะมีเกณฑ์ย้ายที่ทำงานนะ หรือคุณอาจจะย้ายมาแล้ว อาจจะเพิ่งย้ายมา งานที่คุณทำอยู่อ่ะ อาจจะเพิ่งย้ายมาแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลง และคุณน่ะต้องปรับตัว การย้ายงานจากบริษัทเดิมไปสู่บริษัทใหม่เนี่ย คุณก็ต้องรับผิดชอบใหม่ เรียนรู้งาน แต่คุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะหารายได้พิเศษหรือหาเงินด้านอื่นด้วย กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย อย่าเพิ่ง ปักใจเชื่อ กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ เพราะว่าคุณอาจจะโดนเขาหลอกได้ มันเข้าลักษณะเหมือนกับว่า คุณน่ะ อาจจะ เป็นคนที่มีพื้นฐาน ดีมากกว่าเขา คุณมีพื้นฐานพ่อแม่ดี ครอบครัวดี รวยกว่า ฉลาดกว่า เก่งกว่า ฉลาดกว่า รวยกว่า เก่งกว่า หน้าตาดีกว่า สิ่งเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เพื่อนเนี่ย ซ่อนความอิจฉาริษยาไว้ในใจ ภายนอกเขาอาจจะคุยกับคุณดีอะ แต่ว่า ลึกๆเนี่ยเขาก็เอาเรื่องของคุณไปนินทาว่าร้าย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร หากคุณเนี่ย เอ่อ สุขภาพร่างกายดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นแค่ป่วยนิดๆหน่อยๆ เป็นหวัดสามวันหายนะคะ คุณก็จะแข็งแรงมากขึ้น สำหรับสาวโสดเนี่ย มีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติ สำหรับหนุ่มโสดเนี่ย คุณอาจจะได้แฟนต่างอายุ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย คู่ครองคนรักของคุณเนี่ย เขาก็จะทำตัวดีขึ้น จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ไม่วุ่นวายอะไรกับคุณมากนัก อาจจะมีปัญหา แต่ก็ไม่ได้ปัญหาใหญ่ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่อยู่ทางไกล คุณมีเกณฑ์นะที่ว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะชวนคุณไปหุ้นส่วนทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อืม อาจจะเป็นเพื่อนคุณอ่ะชวนคุณไปหุ้นทำอะไรก็ไม่รู้ บุตรบริวาร ลูกน้อง คนที่มีหมามีแมว คนที่ คนที่เลี้ยงสัตว์นะ ก็อาจจะปวดหัวเพราะสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่สบาย สัตว์เลี้ยงป่วย เดือนเนี้ย เดือนกันยาเนี้ย คุณอาจจะต้องประหยัดเงิน รัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับว่าคุณอาจจะระวังตัวมากเลยอะ เหมือนกับว่าในเดือนกันยายนเนี่ย เหมือนคุณจะมีอาการหวาดระแวงนะ มันเป็นแบบ คุณจะมีอาการหวาดระแวง เตรียมพร้อมเสมอ เหมือน เหมือนคุณอาจจะมีอาการหวาดระแวง หรือกลัวการโดนโจมตี หรือในอดีตอะเคยโดนแกล้ง ในอดีตเคยโดนแกล้ง มาตอนนี้ก็เลยกลัวจะโดนแกล้งอีก คุณได้เรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต คุณเคยโดนโกง คุณเคยโดนเอาเปรียบ คุณไม่ไว้ใจใคร เพราะคุณรู้แล้วว่าคนคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ เมื่อคุณเหมือนกับว่าคุณจะมีอาการเป็นโรคหวาดระแวงสูงอ่ะ พอมีสายอะไรประหลาดๆโทรมาเนี่ย คุณก็จะชิงบล็อกหนีเลย ไม่คุย เพราะคุณรู้แล้วล่ะว่าถ้ามันโทรมาประหลาดๆอ่ะ มันไม่ใช่ตำรวจหรอก แต่ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมาแอบอ้างเป็นตำรวจ เหมือนคุณน่ะจะมีความหวาดระแวง เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่ต้องระวังตัวเอง เพราะว่าในอดีตเคยได้รับบทเรียนแบบเจ็บๆมาแล้วก็เลยระวัง ในด้านการเงินเนี่ย คุณก็จะใช้เงินประหยัดขึ้นนะ ท่านที่เคยทะเลาะกับคนรักนะ หรือทำอะไรผิดเอาไว้กับภรรยา ท่านที่เคยทำความผิดไว้กับคนรักภรรยาของตัวเองเนี่ย คุณควรรู้เอาไว้นะว่าเพศตรงข้ามเนี่ยเขากำลังเก็บกด หรือกำลังอดทนเกี่ยวกับคุณอยู่ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่มีภรรยาแล้วเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเขาพยายามอดทนกับพฤติกรรมของคุณนะ แล้วถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาทนไม่ไหวเนี่ย เพศตรงข้ามก็อาจจะย้ายหนีไป ปัญหาเก่าๆที่คุณเคยมีเนี่ย มันก็อาจจะกลับมาอีก เพราะว่าคุณอะไม่ปรับตัว เช่น คุณเป็นคนที่ไม่ปรับปรุงตัวเองอะ เพศตรงข้ามเขามาอยู่ด้วยอะ เขาก็เบื่อ เพราะคุณไม่ปรับปรุงตัวเองอะ เพศตรงข้ามเขาเบื่อ เขาก็ไป ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ โชคดีค่ะ